カメラが激しく左右に揺れています。同じく震度4を観測した福井県あわら市の様子です。横揺れが続いている様子がわかります。各地の震度です。福井県坂井市で震度5弱を観測しました。気象庁によりますと、福井県で震度5弱程度以上の揺れを観測するのは昭和38年以来です。また、震度4を福井市と福井県あわら市で観測しました。また、震度3の揺れを福井県越前市や鯖江市、石川県加賀市などで観測しました。気象庁の観測によりますと、震源地は福井県嶺北で、震源の深さは10キロ、地震の規模を示すマグニチュードは5.0と推定されています。この地震による津波の心配はありません。
วันนี้เราอยากจะเล่าเรื่องตื่นเต้นให้ฟังค่ะ เวลา 9:10 น.ของวันศุกร์วันที่ 4 กันยายน ขณะที่สอนหนังสืออยู่ มันก็เกิดมีอาการแบบฟุบลงไปอ่ะ หัวใจมันหล่นไปที่ตาตุ่มอ่ะ แล้วเราก็ยืนงงๆ เพราะว่าเด็กทุกคนอ่ะวิ่งไปอยู่ใต้โต๊ะกันหมดเลย เรากว่าจะตั้งสติได้อะเนื่องจากว่าเราไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ มันก็เหมือนกับเป็นการเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิตนะ คือก่อนหน้านี้มันเคยเจอแบบนึง มันคนละแบบกัน แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบว่ายืนยืนอยู่แล้วเราตกหลุมลงไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่ได้ตั้งตัว มันก็เกิดเป็นความรู้สึกแปลกอีกแบบนึง แต่เด็กๆเนี่ยน่ารักเก่งกันมากเลย เขาก็ตะโกนบอกครูหลบใต้โต๊ะ ครูหลบใต้โต๊ะ เราก็ตั้งสติได้ก็ไปหลบ หลังจากนั้นครูประจำชั้นก็สั่งการเลยบอกว่าทุกคนใส่หมวกค่ะ แล้วก็ถือกระติกน้ำ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายลงไปอยู่ที่กลางสนาม การที่เขาย้ายไปเนี่ย เนื่องจากว่าเขาจะกันพวกสิ่งของพวกหลอดไฟหรือของที่อยู่ข้างผนังอะไรแบบนี้ตกลงมาหรือเพดานหล่นลงมาเนี่ย การที่เราหลบอยู่ใต้โต๊ะมันจะช่วยเราได้ระดับหนึ่ง เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำการย้ายสถานที่เด็กทุกคนให้ดำเนินการแบบเงียบ แล้วทำเป็นระเบียบเดินอย่างไว ภายใน 2-3 นาทีค่ะ 630 คน ไปยืนอยู่กลางสนามแบบเป็นอะไรที่เรางงมากแบบอึ้ง เป็นประมาณแบบอึ้งมากๆเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เผื่อเพื่อนๆเจอเราจะได้ทำตัวถูกค่ะ